สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน ธันวาคมปี 2567 นี้นะคะ เรามาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะ ชาวราศีเมษนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ สามารถรับชมควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ชาวราศีเมษขอดูหน่อยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้าง ราศีเมษ เป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้เหตุใช้ผล ในเรื่องของความรัก คุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ หรือเป็นสถานะที่ยังดูไม่ชัดเจนเนาะ ความรักที่ยังดูเงียบนิ่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆ แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ดูยากด้วยนะคะ ไม่ง่ายเลยเนาะ คุณอาจจะดีลหรือว่าคบอยู่กับคนที่เป็นม่ายได้ด้วยนะคะ พลังงานชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ชาวราศีกันขึ้นมานะคะ ชาววันเสาร์ ชาวต่างชาติ พลังงานในช่วงนี้อย่างที่บอกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องตัดสินใจ ว่า จะยังไงต่อนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ โอเค เป็นพลังงานของการที่คุณต้องคิดอะว่า คุณจะไปต่อหรือจะหยุดความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ที่นกเห็น เพราะว่า อย่างที่บอกว่า ความสัมพันธ์นี้เหมือนมันมีความยากอยู่ในนั้น และบางคนเนี่ยคิดมานานแล้ว คิดไม่ตก คิดตัดสินใจไม่ได้ หนักใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น มานานแล้วก็ได้นะคะ บางท่านบางคนน่ะ จะตัดสินใจที่จะให้ความชัดเจนกับตัวเอง ให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะไรประมาณนี้ บางท่านบางคนเจอกับสถานการณ์ที่เขามีตัวเลือกเนาะ ตัวเลือกหรือว่าเขาไปมี ความลับกับเราอ่ะ เขามีความลับกับเรา มีการคบซ้อนได้นะ ไพ่ The Lovers นะคะ หรือถ้าเขาไม่มีแบบนั้นก็คือเขาให้เราเป็นตัวเลือก เขาไม่ยอมชัดเจนกับเราสักที แล้วตัวคุณเองเนี่ย นกมองว่าในช่วงนี้คุณมีความรู้สึกอยากที่จะถอดใจแล้วนะ ไพ่5ดาบขึ้นมานะคะ อาจจะมีคนไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ เหนื่อยแล้วนะคะ ไม่อยากไปต่อแล้วนะคะ ขอดูค่ะว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ ชาวราศีเมษ เหมือนตัวเขาเองก็ เขาคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ เขาเสียใจค่ะ แล้วก็รู้สึกผิดกับคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาทำอะไรที่ ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ นะคะ ในเวลานี้เขาคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆเลยอ่ะ ไพ่เก้าดาบขึ้นมา อยากพูดอยากคุยอยากติดต่อสื่อสารนะคะ คนคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนได้ เป็นนักการเมืองได้ด้วยเช่นกันนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟขึ้นมาค่ะ เมษสิงห์ธนู ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ คนที่เป็น ชาวต่างชาติได้นะคะ พลังงานขึ้นมา เขาอยากพูดคุยกับคุณ อยากได้รับโอกาสจากคุณนะคะ หรือบางคนนี่คือคุณตัดเขาไปแล้วหรือเปล่าก่อนหน้านี้ พลังงานไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ บางคนตัดสินใจไปแล้วนะคะ และตัวเขาเองอาจจะรู้สึกผิดกับคุณ เขารู้ตัวนะคะ ว่าเขาทำไม่ดีกับคุณนะ ไพ่สามดาบขึ้นมา ดูเหมือนตัวเขาเองก็ยังดูลันลากับชีวิตเนาะ เขาจะติดต่อคุณมานะเนี่ย อยากง้อคุณ อยากง้อนะคะ ความรู้สึกตอนนี้ คือจริงๆในเวลานี้ถ้าเกิดคุณไม่ได้คุยกันนะ นกรู้สึกว่าเขาอะก็รู้นะว่าไม่มีใครที่ ทำให้เขาอะสนใจได้เท่าคุณอะ รู้สึกได้เท่าคุณอะ เขาอาจจะดูเป็นคนที่มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ มีคนเข้าหาเยอะ ดูเป็นคนที่ เจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วในเวลานี้คือ อยากง้อคุณมากนะคะ เนี่ยตอนนี้คุณนิ่งแล้ว คุณดูเด็ดขาด คุณดูตัดเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ King of Cups เขายังรักคุณจริงนะ รักแล้วก็ คิดถึงนะคะ ไพ่หกถ้วยก็ยังผูกพัน ยังรู้สึกถึงคุณเสมอนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้พูดได้คุยกันก็ตาม เขายังคิดถึงคุณนะคะ คุณเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ เนี่ย ถ้าเป็นรักเก่าก็คง อยากมาง้อ คิดถึง อยากคืนดีนะคะ นกว่าตัวเขาเองก็ต้องอยู่ในจุดที่ ต้องตัดสินใจเหมือนคุณเลยอะขึ้นไพ่ King of Swords นะคะนี่ของคุณนี่ของเขา เขาก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันว่าจะเอาไงต่อกับ ความสัมพันธ์นี้นะคะเขาอยากมีคุณไหมเขาจะทำยังไงเขาจะไปต่อไหมเขาจะเลือกอะไรเขาจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดการคิดแล้วก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันนะคะจากพลังงานฝั่งเขาซึ่งนกมองว่า เขาตัดสินใจที่จะมีคุณนะเขามีการได้คิดได้ทบทวนแล้วว่าไพ่7เหรียญนะคะ คนเก่าเนี่ยเขาจะมาง้อคุณแน่นอนนะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลับมานะคะ เขาตัดสินใจละ อยากกลับมาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะคุณและเขามีความแตกต่างกันนะต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัยในเรื่องของเชื้อชาตินะคะเขาจะกลับมาคนคนนี้ เป็นไพ่ของการตื่นรู้นะคะเป็นไพ่ของการที่ เขาอยากจะเปิดเผยความรู้สึกของเขาหรือการพูดการเคลียร์การกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นกันไป และคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อย่างที่บอกว่าถ้าคุณ เริ่มที่จะ นิ่งเฉยกับเขา หรือเหมือนคุณจะตัดเขาเนี่ยนกมองว่าเขาก็ เหมือนจะปรับเปลี่ยนตัวเองอะค่ะเขาก็ต้องตัดสินใจเหมือนกันถ้าการที่เขา อยากที่จะรักษาคุณไว้เขาก็ต้องทำตัวใหม่เขาก็ตัดสินใจที่จะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะคะให้คุณยัง อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ให้ความรักครั้งนี้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ตัดสินใจไม่ทำอะไรเลยนกมองว่า คุณตัดจริงๆนะขึ้น Queen of Swords เนี่ย เพราะว่าในช่วงนี้ นกมองว่าตัวคุณเองอ่ะมีความเด็ดขาดมากๆใช้เหตุใช้ผลมากๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ10ถ้วยอะค่ะ ก็เป็นพลังงานที่จะได้เจอเนื้อคู่นะคะได้พัฒนาความสัมพันธ์ถ้าไม่ใช่คนนี้ก็คงจะได้เจอคนใหม่ๆที่เป็นเนื้อคู่คนที่ใช่สำหรับคุณเช่นกันนะคะหรือเขาคนนี้แหละที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น ความรักที่คู่ควรกับคุณนะคะขอไพ่สรุปให้กับ ชาวราศีเมษนะคะ3เหรียญแล้วก็เดทนะคะ พลังงานชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรชาวราศีพิจิก การเริ่มต้นใหม่นะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆจะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะ และคนที่อยู่ในความรักครั้งนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เนาะ นกมองว่าเขาเริ่มคิดถึงอนาคต เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้อยากจะพัฒนาแล้วนะคะเนาะก็มีการรู้ตัวรู้ใจนะคะรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะว่า ไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่ใช่นะคะเขาจะคิดได้เขาจะรู้สึกแบบนั้น เขาจะเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้นนะคะไพ่หนึ่งเหรียญนะเป็นพลังงานของคนที่สำคัญนะคะแล้วก็มี ผลต่อใจเขานะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวคุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะชาวราศีเมษทุกท่านนะขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีแล้วก็ สุขสมหวังในความรักค่ะสวัสดีค่ะ